บอกเลยว่าวันนี้มาบุกคอนโดของนางเอก
ครับผม ครับ
ใช่
อืม
นางเอกในขวัญใจคุณเลยไม่ใช่เหรอ
ใช
ขวัญใจผมเลย
อ่ยู่ในใจเลยอะ
คือเป็นขวัญใจที่หายไปเก้าปีนะ
เออ
ใช่เรียกว่าเหมือนไม่ได้รับงานไม่ได้รับละครเวลาเขากลับมาปุ๊บเขากลับมาทวงบัลลังก์เลยนะพี่ป๋อ
เนาะ เสียงเขาน่ารักอ่ะ จริง จริงๆอะโอชอบดูละครอย่างนี้มากเลยทำไมไม่เห็นแบบเขาเคยเรียกฉันเล่นบ้างเลยอะพวกพีเรียดอย่างเงี้ย
อืม
เขาเล่นเป็นตัวไหน
อีสร้อย
ใครเรียกกูว่าอี
อีได้
อุ้ย มาอยู่ที่นี่นั่นเอง
โอ้ย
สวัสดีสวัสดี
ได้ไหมคะได้ไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณสร้อย
สวัสดีครับครับเชิญครับเชิญเชิญ
เออ ห้ามใช่ไหมห้ามใช่ไหม
อีสร้อยใช่ไหม
ไหนใครเรียกอี
ห้ามเรียกอี
เ
ห้ามเรียกอี
สร้อยต้อง
ออ
สร้อย
คุณต้องคุณสร้อยอย่าง
ต้องบอก
คุณ
เดียว
สร้อย
สร้อยค่ะ
เก้าปีที่ห่างหายไปแต่กลับมาตอนนี้กับละครเรื่องเรือนทาสครับคุณผู้ชม
อีกับใครทำไม ใครจะมาช่วยคุณหญิงอีสร้อยเนี่ยจะทำให้คุณละเหตุออกจากเรือนใหญ่ไปอยู่เรือนทาส
โอ้โห
ต้องบอกเลยว่า
โอ้ย
ปังปุริเย่สุดๆ
ใช่
ไปทำอะไรมาเก้าปี
ต้องบอกว่าเก้าปีที่ห่างเหินจากครอบครัวช่องสาม
ครับ
อืม
เพราะว่า เมื่อก่อนก็จะมีช่วงไปรับงานแสดงงานแสดงภาพยนตร์อะไรเงี้ย
เก้าปีนี้แบบติดผู้ชายหรือเปล่า
ว้ายว้าย
เห็นมันตรงไหน ครับเฮียดูไอ้นี่ดิติดเป็นไงหายไปเลยไม่มาเล่นเลยมะ
แล้วเป็นไงพอกลับมาก็คือฟาดบึ้มบึ้มทุก อี พี เลยตอนนี้กระแสแรงมากฉุดไม่อยู่
ขอบคุณมากค่ะที่ตอนแรกนึกว่าคนจะเกลียดแบบเกลียดอย่างเดียว
อืม
อ่าอ่า
กลายเป็นว่าสิ่งที่ได้รับคือแบบ ทำไมไม่ไปอยู่บ้านพ่อล่ะ
เออ
พ่อออกจะ
อ๋อ
เออเออ
รวย
เออเออ
เออเออ
เป็นผู้หญิงอยู่สวยๆก็ได้ไม่ต้องโอ้เป็น
อ่ะเป็นห่วง
เออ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 คิดแทนคิดแทน
ห่วง หรือไม่ก็จะเป็นเหมือนแบบนี่ถ้าแม่ผัวฉันเป็นอย่างนี้นะอุ้ยไปตั้งนานแล้ว
อ๋อแปลว่าเขาอยู่ทีมเรา
เออเรารู้สึกว่ามีคนเข้าใจความเป็นคุณ
เออ
คุณซอยอืม
สร้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดนานไหมกว่าจะรับรับบทเนี้ย
คืนเดียวค่ะอ่านบทรวดเดียวแล้วก็คืนเดียวตัดสินใจ
มันน่าเนอะ
มัน
มันน่
ละครมัน
ต้องเล่นมันต้องเล่นมัน
า
น่ามัน
ต้องแม่ผู้ชายมีผลกับการเลือกเล่นละครไหมฮะ
เออ
มีบ้านถ้าอยากรู้เดี๋ยวต้องไปถามเขา
เออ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 
เออเออ
โอเคโอ
เออ
มาป่ะอยู่
เค
ไปดิไปดิ
ป่ะอยู่ป่ะ
อยู่ไหม
วันนี้วันนี้เรียนเชิญคุณเขาอยู่แป๊บหนึ่ง
เออ
โอเค
อ๋
ค่ะ
อ๋อนะนะเขาอยู่ใช่ไหม
อ
ไปไปงั้นไปไปเจอเขา
เยี่ยมไปไปไป
ไปเลยเนาะ
เลยดีกว่า
พา
อ่ะไป
เชิญเชิญ
เที่ยวหน่อยไป
ไป
ค่ะเชิญค่ะ
ไปไปไป
โอ้โหเลขสิบเก้าเข้าฮวงจุ้ยยุคเก้า
ทำไมคะ จริงป่ะคะ
ดีมากแล้วคุณดูลิฟต์ลิฟต์มีแต่ความมงคลนี่คือเหรียญจีนทั้งนั้นเลยนะ
เออเออเออ
โอ้
ครับเนี่ย
อ๋ออยู่แล้วร่ำรวย
จริงเหรออ๋อจริงเหรอคะ
นี่เหมือนมาเที่ยวหมาเก๊าไงไม่รู้อะ
เออใช่
เออเพิ่งเห็นว่าเหรียญ
เออ
คิดว่าเขา
ใช่
จีน
คงคิดว่า
ใช่ใช่
ฮวงจุ้ย
ต้องเกี่ยวอยู่แล้วอันนี้ต้องเกี่ยว
จุ้ย
อ๋อ
ใช่
แน่นอน
โอ๊ย
แน่นอนนี่ครบหมดทุกที่อยู่แล้วรวยไง
อ๋อเหรอโอ้สาธุ
โอ้สาธุสาธุ
คือจริงๆเมื่อเช้าพี่ท็อปเข้าออฟฟิศค่ะไม่รู้ว่ากลับมาทันหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปก๊อกก๊อกก่อน
เอาเหรอ
เพราะออฟฟิศจากจากเนี้ยไปถึงเนี้ยแปดนาทีค่ะ
ก็เดินไป
เดินไปด้วย
เดินไป
คุณเดินไปทำงาน
ใช่ทุกวันนี้หนูเดินไปทำงาน
คุณใช้ชีวิตเหมือนฝรั่งมาก
ตีท้ายครัว